เวลา สิบสี่นาฬิกาห้าสิบหกนาทีสมเด็จพระเจ้าน้องนางเธอเจ้าฟ้าจุฬาภรณ์วลัยลักษณ์อัครราชกุมารีกรมพระศรีสว่างควัฒนวรขัตติยราชนารีเสด็จไปในการพระราชทานพระโอวาทแก่นักศึกษาใหม่ราชวิทยาลัยจุฬาภรณ์ประจำปีการศึกษา สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ณ อาคารวิทยาลัยแพทยศาสตร์ศรีสว่างควัฒนราชวิทยาลัยจุฬาภรณ์เขตหลักสี่ ในการนี้พระราชทานพระวโรกาสให้ศาสตราจารย์กิตติคุณนายแพทย์รัชตะรัชตะนาวินรักษาการรองเลขาธิการราชวิทยาลัยจุฬาภรณ์นำผู้แทนนักศึกษาใหม่ในสังกัดราชวิทยาลัยจุฬาภรณ์จำนวน สิบสอง หลักสูตรเฝ้าถวายดอกไม้ธูปเทียนแพแสดงความสำนึกในพระกรุณาธิคุณ พร้อมกันนี้นักศึกษาใหม่จำนวน สี่ร้อยเจ็ดสิบแปด คนเฝ้าถวายคำสัตย์ปฏิญาณตน ในการนี้พระราชทานพระโอวาทแก่นักศึกษาใหม่เพื่อเป็นแนวทางปฏิบัติตน
ราชวิทยาลัยจุฬาภรณ์ เล็งเห็นความสำคัญ ของการให้ความรู้ ความเสริมทักษะ การวิจัย และปลูกฝังให้มีจิตสาธารณะ เพื่อสร้างบุคลากร ในการพัฒนาประเทศ ยกระดับคุณภาพชีวิตของประชาชน และสร้างประโยชน์สุขให้มวลมนุษยชาติ ตามพระราชปณิธาน ของพระบาทสมเด็จ พระบรม ชนกา ธิเบศร มหา ภูมิพล อดุลยเดช มหาราช บรมนาถบพิตร ผู้ทรงเป็นแรงบันดาลใจ ให้ข้าพเจ้า ก่อตั้ง สถาบัน การศึกษาแห่งนี้ ข้าพเจ้าขอน้อมนำ พระบรมราโชวาท ของพระบาทสมเด็จ พระบรมชนกาธิเบศร มหาภูมิพล อดุลยเดช มหาราช บรมนาถบพิตร เรื่องของการศึกษา ที่พระราชทานไว้ว่า ลักษณะของการศึกษา หรือการเรียนรู้นั้น มีอยู่สามลักษณะ ได้แก่ เรียนรู้ ตามความรู้ความคิดของผู้อื่นอย่างหนึ่ง เรียนรู้ด้วยการขบคิดพิจารณาของตนเองให้เห็นเหตุผลอีกอย่างหนึ่ง กับเรียนรู้จากการปฏิบัติฝึกฝนจนประจักษ์ผลและเกิดความคล่องแคล่วชำนาญอีกอย่างหนึ่ง การเรียนรู้ทั้งสามลักษณะนี้จำเป็นจะต้องกระทำไปด้วยให้สอดคล้องและอุดหนุนส่งเสริมกัน จึงจะช่วยให้เกิดความรู้จริง พร้อมทั้งความสามารถที่จะนำมาใช้ทำการต่างๆอย่างมีประสิทธิภาพ กล่าวคือการเรียนทุกอย่างนั้นจะต้องเรียนตามความรู้ของผู้อื่นก่อนเป็นเบื้องต้น เมื่อรู้แล้วจึงนำมาพิจารณาให้เห็นแจ่มชัดละเอียดลงไปอีกขั้นหนึ่ง ให้ถึงเนื้อหาสาระอันจะอ้างอิงอาศัยเป็นหลักฐานได้ มิได้เป็นการเรียนรู้อย่างเลื่อนลอย แต่เมื่อมาถึงขั้นที่สองนี้แล้ว ก็ยังถือว่าจะนำไปใช้ได้ผลแน่นอนจริงๆไม่ได้ ยังจำเป็นต้องนำความรู้นั้นมาปฏิบัติฝึกฝนอีกให้เกิดผลประจักษ์แจ้งและเกิดความคล่องแคล่วชำนิชำนาญขึ้นพร้อมกันไปด้วย จึงจะนำไปใช้ปฏิบัติให้ผลสำเร็จไม่ขัดข้อง